สวัสดีครับ
หล่นไหมครับ เนี่ยพี่
อ่า
วิถีชีวิต
อ่าฮะ
ป่ามันน้ำจากผลของการน้ำน้อยอ่ะ
อ๋อ พอได้มั้งไหมครับ
ฮะ
พอได้มั้งไหมครับปลา
ไม่ได้เลย
เหรออ๋อแย่เลย
ก็ จะหมดห่อได้ปลาสักไม่ถึงสิบตัวเนี่ย
โอ้ ทำทำไมทำไมมันถึงไม่ค่อยติดล่ะฮะ ลมแรง
ปลามันหมดตัวละมั้ง
อ๋อ
เนี่ย นกนกรอกินไหมล่ะครับนะ
อ๋อเนี่ยรอกินเลย
นกรอกินปลาเลยนะ
นกก็หากินยาก
ยาม
ครับเนี่ยเขาชาวบ้านบางทีเขาก็โยนให้โยนให้นกก็กิน
ให้
ใช่แสดงว่าเนี่ยปลาให้ประจำนกถึงได้มา
อืม
ก็เรื่อยแหละ
เพราะประจำเรือนกเนี่ย
อ๋อจำเรือใช่ไหมฮะ
ครับจำเรือ
ก็เคยโยนให้มันกิน
อืม
มันไม่ชนจริงๆ
อืม
ตรงนี้เลย
อ๋อนี่คือพอได้แค่นิดๆหน่อยๆเองวันนี้
ก็เนี่ย
อ๋อครับครับครับอืม
หาอย่างเดียวเลย
กุ้งก็ไม่ชน
<coughs> ได้กี่ตัวเนี่ย
ฮะ
ได้กี่ตัว
ยังไม่เจอเลย
นึกว่าเจอสักตัวก็ได้ถ่ายทำ
อ่าโอเค
เล่แล้วเล่อีกนะคือใคร
<laughs> เลยแล้วเลยอีก
จำคนขับไม่ได้เลย
เออจำคนตาไม่ดี
โอ้ยนี่จิ้มฟันจระเข้เดี๋ยวขอดูนะฮะ
ปลาจระเข้ครับ
ไป
ขอเดี๋ยวขอดูนะฮะตัวนี้
ขอดูหน่อยครับ
ตัวนี้เราเอาไหมครับปกติหรือไม่เอา
ไม่เอาขายไม่ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่แป๊บนึงนะ ระวังขาปลาเขาด้วย ระวังขานะครับ
ธรรมดาไข่มันจะอยู่ในท้องหลังมันนะ
ไข่
อืมฮะ
ไข่มันจะอยู่ในท้อง
มีไข่ปะ
เป็น
เขาเก็บเขา
ปลาจิ้มฟันจระเข้นะครับ
ใช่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 
ก็คนที่นี่เขาไม่กินกันนะฮะ ก็คือถ้าเจอก็ปลดทิ้ง
กดคือ
คือก็มีความเชื่อนะครับว่าปลาจิ้มฟันจระเข้เนี่ยก็จะ
พาไปไหนลงไปไหน
มีสรรพคุณเป็นยานะครับ เหมือนม้าน้ำนะครับ
ลงไป
ตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นเกราะนะฮะ ดูนะฮะเนี่ย เกราะแข็งเลยครับ
ดูที่ไม่เจอเลยจะลูกเนี่ย
เกราะแข็งเลยนะฮะ แต่ว่าคนที่นี่เขาปล่อยก็ถือว่าดีแล้วฮะ เราก็จะปล่อยเขาบ้างเนาะ
ตอนนี้กำลังเยอะเลยครับปลาพันเนี้ย
เนาะครับ
อาศัยปลาหาเงินซื้อเหยื่อปลากายมันก็ไม่ได้เลยอะ
อืม โอเค ป้าเขาบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยได้ คือช่วงนี้น้ำน้ำมันน้อยแล้วก็ลมแรง นะครับ ก็เป็นวิถีนะฮะว่าถ้าโชคดีก็ได้เยอะ โชคไม่ดีก็ได้น้อยนะฮะ ลืมถามลูกจระเข้เลย มัวแต่ตกใจปลาที่มาจระเข้อยู่ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจกันต่อ
ใช่ป่ะใช่
ใช่เพราะ
แต่ตรงนี้มันจะมีโหนกไว้เหมือนกันนะ
ใช่ฮะ ตอนนี้คือเขาคงมาตกใจ เขาก็เลยดำแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้า
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราขึ้นรถไฟไปจากสถานีนะ นครสวรรค์ปากน้ำโพไปผ่าน ผ่านชุมแสงเนี่ยนะ
ครับ
มันจะต้องมีจระเข้นอนอยู่ข้างทางรถไฟเลย
อ่าอ่าครับ
เพราะมันเยอะเมื่อก่อนเนี้ย
อือฮึ
และมันมีป่าอยู่ในบึงมันมัน มันเพาะพันธุ์ได้ สะดวก
อืมอืมอืม
แล้วก็ จะมีเรือชอดเรือนอกมันก็ไม่มีเหมือนสมัยนี้
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
มันมีป่าได้อาศัยมันได้วางไข่ของมันได้สะดวกก็เยอะ
อืม
มันถ้าสมมุติว่าเราไปลงเบ็ดปลากาย
อืม
ถ้าปลากายกินเบ็ดมันจะต้องดิ้น
ครับ
เพละมันจะดิ้นสุดตัวเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าเราไม่ไปรีบไปเอาจระเข้ลากกิน
อ๋อลากไปกินเลยใช่ไหม
<laughs> ลากไปกินหมด
หมายความว่าจระเข้นี่มีอยู่ตั้งแต่สมัยไหนแล้วใช่ไหมฮะตั้งนาน
มันมันมันต้องก็คู่บึงมา
คู่บึงมาตลอดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับคู่บึงมาตลอดเนี่ยปู่แกว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อตั้งแต่สมัยคุณปู่ใช่ไหมฮะ
ปู่ปู่แกเนี่ยบึงบอระเพ็ดเนี่ยมันเป็นดง สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นดงเสือดงช้าง
อืม
เริ่มพวกหมูป่าเนี่ยเดินล่องเนี่ยที่มันเป็นร่องที่เป็นร่องน้ำลึกกันนะ
ครับครับ
เป็นไอ้พวกหมูพวกช้างมันเดินแล้วก็เวลาฝนตกน้ำจะเซาะเป็นร่อง
อือฮึครับ
เออแกเล่าให้ฟัง
อืมแล้วจระเข้ก็มีอยู่มากมาย
จระเข้เขาก็อยู่เป็นธรรมชาติเยอะมากมาย แต่ก็ไม่เคยมีกัดใคร สมัยก่อนก็ทำบัวลุงก็ทำบัว
ครับ
ทำบัวอยู่ในบึง แต่นี้ถ้ามันมีอีไหนมีป่าอ้อป่าแขม
อืมอืม อืม
เขาก็ขยักเขาไว้จระเข้ถึงปีมันจะต้องไปไข่จุดนั้น
อืม อืมอืมอืม
มันมันมันไม่ทิ้งถิ่น
ครับลุงก็เลี้ยงจระเข้อยู่
เลี้ยงจระเข้
จระเข้นี่สายพันธุ์นี่มาจากดั้งเดิมของในบึงไหมหรือว่ามาจากไหนครับลุง
สายพันธุ์ดั้งเดิมของบึงแต่เป็นเป็นตระกูลหลานเหลน
อ๋อครับแต่คือเป็นเป็น
สายพันธุ์บึงเรา
ดั้งเดิมอืมอืมอืมครับ
เช็คเลือดหมดแล้ว
อ๋อเช็คเลือดหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ อาจารย์มหิดลมาเช็คให้หมดแล้ว
อ๋อนี่ก็จะเป็นจระเข้สายพันธุ์น้ำจืด
ใช่
นะครับดั้งเดิมของบึงบอระเพ็ดนะครับ
ใช่
คือตัวเขาแค่นี้หรือว่าเขาใหญ่ได้มากกว่านี้อีกไหม
ใหญ่กว่านี้
นะครับ
พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่นู่นอยู่อยู่แถบหนึ่ง
ครับ อืมนะครับ
ที่นี่ก็แปดเก้าปี
อืมครับก็เป็นสายพันธุ์จระเข้น้ำจืดดั้งเดิมนะฮะ
ใช่
ก็คือเนี่ยครับเวลาเขาจะให้ดูว่าเป็นจระเข้น้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับเขาให้ดูตรงบริเวณตรงเกล็ดด้านหลังคอ
อืมอืม
คือถ้าเกิดว่าคุณสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังคอเนี่ยมันจะมีเกล็ดนะครับที่ตรงท้ายทอยสี่เกล็ดนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณมองนะครับมันจะมีเกล็ดตรงช่วงคอประมาณหกเกล็ดนะครับแล้วก็ให้นับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับตรงระหว่างช่วงเกล็ดคอกับตรงสันคิ้วเนี่ยจะเห็นว่าจะมีเกล็ดเล็กๆอยู่ประมาณสี่เกล็ดซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับเราจะไม่พบในจระเข้น้ำเค็มครับ
อย่างที่เราดูเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อครับ
ถ้าทานเราต้องใส่ขนาดนี้นี่เราเพิ่งเอาไปจากโน่นไปนะที่ไป
อืม ครับอันนี้นี่ก็จะเป็นไข่ใช่ไหมฮะ
เออเออไข่เขา
นะครับดูนะครับนี่ก็จะเป็นไข่จระเข้นะฮะอันนี้อันนี้มีเชื้อไหมครับลุง
ไม่มี
อ๋อไม่มีเชื้อใช่ไหมครับโอเคครับก็ ต้องระมัดระวังนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะทรงลีลีนะครับ ซึ่งลุงโชยนะครับบอกว่าไข่จระเข้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบเจ็ด วันก่อนที่จะฟักเป็นตัวครับ ก็คือจระเข้ก็จะมีการไข่ไว้ตรงบริเวณที่เป็นพวกป่ากกป่าอ้อใช่ไหม
ใช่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 
นะครับ แล้วก็มีการใช้พวกวัชพืช
อืม
ฝังทำเป็นรังหมกเป็นรังเพื่อสร้างอุณหภูมิที่เหมาะสมในการพัฒนาตัวอ่อนนะครับ
หมก อืม
แล้วพอผ่านไป สี่สิบเจ็ด วันก็จะเป็นตัวประมาณนี้
ใช่
นะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นลูกจระเข้ตัวน้อยนะครับผม โอ้โห ก็เยอะแยะเลยลุงโชย
<laughs>
นะครับ ขออนุญาตจับมั่งนะลุง
อ่ะ
แป๊บนึงนะครับ วางไข่กัน
ตัวนี้เชื่องเล่นกันจะเชื่อง
อ๋อ เอาเชื่องเหรอครับ แสดงมีความคุ้นเคยใช่ไหมฮะ
<laughs>
วัยนี้นี่กัดนี่ถึงเลือดไหมฮะ
ถึง
มาถึงใช่ไหมฮะ
เดือนหลายทิปซิป
ซิบๆนะครับ อย่าโดนกัดเลยดีกว่า
<laughs>
นะครับ ก็คือพวกจระเข้วัยนี้นี่เห็น มันจะได้ยินเสียงร้องดัน
อืม เนี่ย
อ๋อ อืม
ถ้าเขย่ามันจะร้อง
อืมแล้วนี่ก็ขู่
อืมเนี่ย
อ๋อ
ถ้าถ้าร้องอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะขึ้นหมดบ่อเลย
อ๋อครับ
เอออัดได้ดิอัดเสียงไหม
ครับลองฟังครับเสียงของลูกจระเข้ครับ
เสียงมันร้องไปเปิด
คือเวลาลูกจระเข้ฟักไข่แล้วเนี่ย เขาจะต้องบอกแม่จระเข้โดยการส่งเสียงร้องครับ
อืม
นั่นอันนู้น
อืม
เนี่ยครับผม เสียงน่ารักมากเลย
อืม อืม เออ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็ว อ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ่ะอ่ะ อ่ะเร็วเร็ว
เดินมาเลยอ่ะเดี๋ยวดิ
เร็ว เร็วมา มาลูกมามา อ่ะมา เร็ว มาขึ้นมา มา ส่วนใหญ่ไอ้ไอ้พวกใหญ่ๆไอ้เชื่องเคยอยู่กับเรา บ่อย มา มา
อ๋อเราต้องหลบทางให้ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ฮะ
ตอนนี้ต้องหลบทางให้ตัวใหญ่ใช่ไหม
หลบทาง กินเบ็ดตะกังแล้วเอาขึ้นเกียน แต่ตัวอยู่บนเกียนนะลองวาดภาพดูแล้วหางยังลากดินนะ
อืม อ๋อใหญ่มากนะ
ใหญ่ ในบึง ใหญ่เลยล่ะ คนสมัยก่อนเขาใช้แห ทอดกุ้ง
ครับครับ
ก็วันนี้ไปก็ วันนี้นะบอกแม่ก็ให้ได้ พันบาท
อืมอืมอืม
ให้ได้กุ้งใน มาขายให้ได้เป็นพันบาท
อืมอืมอืม
อ่ะไปแล้วก็ได้มา
อืม
แม่จะให้น้ำตาลน้ำตาลเมื่อก่อนเขาขายเป็นไห
ครับ
เออใส่เป็นไหให้น้ำตาลหนึ่งไห
อืม อืม
มาแล้วก็ไม่แก้
อ๋อครับ
รุ่งขึ้นไปใหม่ก็ขอแก้ใหม่อีก
อืม
เอาอย่างเก่าแหละ
อืม
แต่นี่ไม่ให้ทักทีก็แกก็คาบเอาไปขัดต่อ คาบประชูขึ้นมาก่อน
อ๋อคือจระเข้คาบคน
จระเข้เนี่ยคาบเลย
อืม
สาธุแม่
ครับ
เข้ามาขอบรรยายเนาะเล่าให้เขาฟังผิดถูกบ้างอะไรขอสมา
ครับ
คาบประชูขึ้นมา
อืม
แม่สั่งแม่แกเล่าให้ฟัง
นี่คือแม่ย่าหมอนทอง
ไม่ยากมันทองเหล่านี้เนี่ย
อ๋อครับอืมอืม
คาบประชูขึ้นมาเลย
อืม
พอชูขึ้นมาแล้วก็เอาลงไปแล้วไปขัดต่อ พอนั่นก็ไอคนที่อยู่ในเรืออีกมันไปสองคน
อืม
สติเสียเลย
อ๋อเหรอ
นุ่งผ้าขาวม้าเมื่อก่อนไม่มีเกงใน
ครับ
ผ้าหลุดวิ่งเลยบ้าไปเลย
อืม อืม
<laughs> นี่อยู่แถวไอ้ ไอ้โป๊ะเก่าอ่ะโป๊ะเก่าเขาจะลอยอยู่อีกกงนาประมงตะเขียวอ่ะ
ครับครับ
แถวนั้นเลยนั่นอ่ะ
อืมก็คือเป็นเหตุการณ์เดียว
เอ๊ะมันมีสองสองครั้ง
สอง นะครับ
เนี่ยคนที่ไปไปท้าเขาเนี่ยนะ
อ๋อมีอีกครั้งด้วยเหรอครับ
แล้วมาเนี่ยมาชุดชุดหลังนี่ก็มัน มันมีอยู่ที่ ที่กลางบึงนี่เลย
อืมอืมอืม
คนทั้งทั้งเนี้ย ทั้ง ตากฟ้าหรือไผ่สลีอะไรเนี่ย
อืมอืมฮะ
มายิงปลา
อืม
มายิงปลาบอกว่าถ้าเจอถ้าเห็นจระเข้จะยิงได้ลูกดอก
อืม
อืมแล้วตอนนี้
อืม
อยู่เย็นเขาไอ้พวกกันนะไปเห็นเนี่ยจ้องปืนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จมอยู่ในน้ำอะแต่ไม่ตาย
อืม อืมอืมอืม
จ้องอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ต้องประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
เหรอครับ
แล้วไอ้คนนี้ไม่มาอีกเลย
คือไปจมอยู่ครึ่งชั่วโมงแต่ไม่ตาย
<laughs> ไม่ตาย แล้วไม่มาอีกเลยแล้วไม่มาให้ใครเห็นอีกเลยแล้วไม่มาลงบึงใหม่เลย
อืม อ๋อครับ
เนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟัง
อืมก็เป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอก แล้วไป ศักดิ์สิทธิ์เลย
สิ่งที่ลุงโชยเล่าให้เราฟังนะครับก็จะเป็นมุมมองแห่งความเชื่อนะครับที่เราก็ต้องให้ความเคารพเช่นกันเนื่องจากว่าคนที่นั่นก็จะมีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่เขาเคารพอยู่ และเรานะครับก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าจะให้อธิบายในเชิงพฤติกรรมของจระเข้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ถามว่าจระเข้ที่ดูเชื่องดูไม่เป็นภัยกับคนทำไมจู่ๆถึงเข้ามาทำร้ายคนได้ ตรงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าสัตว์ทุกชนิดครับ ต่อให้สัตว์ชนิดนั้นนะครับดูมีความเชื่องนะครับความสงบแล้วก็มีความคุ้นเคยกับมนุษย์แค่ไหนแต่ก็สามารถจู่โจมเราได้เสมอ นะครับทั้งนี้อาจจะมีเหตุผลมาจากความตกใจนะครับ หรือไม่ก็อาจจะบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็มีอาการหงุดหงิดนะครับรวมไปถึงนะครับกรณีที่เขาอาจจะทำรังวางไข่อยู่ นะครับจระเข้ก็จะมีสัญชาตญาณในการปกป้องรังนะครับอย่างเข้มข้นนะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้ จากการล่าจระเข้แล้วก็การเก็บไข่อย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะครับก็ได้ทำให้ประชากรจระเข้ในบึงบอระเพ็ดเนี่ยลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว
มัน ตัวใหญ่ๆอย่างนี้มันคงไม่มีเหลือแล้ว
อืม
ในบึงอะเนาะ
ครับ
มันจะไม่มีเหลือแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ก็คงจะหมดไปในไวๆนี่เนี่ย
อืม
คงจะไม่ช้าหรอก
จากการล่าจระเข้แล้วก็การเก็บไข่อย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะครับก็ได้ทำให้ประชากรจระเข้ในบึงบอระเพ็ดเนี่ยลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ที่ร้ายไปกว่านั้นครับการล่านะครับสัตว์บริเวณรอบๆบึงบอระเพ็ดเนี่ย ได้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นกตาพองหรือว่านกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะฮะซึ่งเป็นนกที่สามารถพบได้ที่บึงบอระเพ็ดแห่งเดียวเท่านั้นในโลกเนี่ย ได้สูญพันธุ์ไปอย่างถาวร สิ่งนี้กำลังบอกคุณว่า ถ้าเราใช้ทรัพยากรอย่างเกินกำลังของมันเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือการหมดไปการที่จะไม่มีหลงเหลือให้เราได้พบเห็นอีก ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ เราก็ได้มีการใช้ส่วนหนึ่งของพื้นที่บึงบอระเพ็ดเนี่ยเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า และวันหนึ่งนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปสำรวจในพื้นที่เขตห้ามล่าแห่งนี้ และพบว่าจระเข้ในที่แห่งนี้นะครับยังพอมีหลงเหลืออยู่ คือก่อนหน้านี้นะครับจากการสำรวจเนี่ยเราพบว่าจระเข้ในบึงบอระเพ็ดเนี่ยเหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็มีภาวะที่ใกล้จะหมดไปจากบึงแห่งนี้ แต่ไม่กี่ปีมานี้ครับจระเข้มีการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว เราไม่สามารถตอบได้ครับว่าจระเข้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจระเข้ดั้งเดิมที่เคยมีอยู่ในบึงแห่งนี้อยู่แล้ว และมีการออกลูกออกหลานออกมา หรือว่าเป็นจระเข้ที่มาจากที่อื่น แต่สิ่งที่เรารู้ครับก็คือว่าแม้จระเข้จะเพิ่มขึ้นมา แต่คนในพื้นที่แห่งนี้ก็สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์เหล่านี้ได้ ที่สำคัญนะครับ ต่อให้เขาดูสงบนะครับ ดูเชื่องเพียงใด สิ่งที่เราควรที่จะระลึกอยู่เสมอก็คือ อย่าไว้วางใจ ไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ย ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นมิตรเลยครับ